เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามาค่ะ ใครที่มีอาการปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดตั้งแต่สะโพกค่ะร้าวไปจนถึงขาเลยค่ะ กระดูกทับเส้น เจ็บชาตื่นมาเจ็บๆหายๆนะคะ อยากจะนอนอยู่บนที่นอนทั้งวันเลยไม่อยากจะทำอะไรเลย ถามว่าทำได้ไหมคะ ไม่ได้เลยค่ะ ในยุคนี้ทำมาหากินนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ วันนี้นะคะเราเลยจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับสมุนไพรยากระใสเส้นนะคะ ต้องเป็นตาคุณสัมฤทธิ์เท่านั้นค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้านาอาหลาย ๆ ท่านที่ทานมาหลายต่อหลายตัวแล้วก็ยังไม่หาย อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะสำหรับวันนี้สมุนไพรยากระใสเส้นตาคุณสัมฤทธิ์ของเรานะคะ ได้บรรจุตัวยาทั้งหมดนะคะ ที่เป็นตัวยาที่สำคัญที่จะทำให้ทุกท่านหายจากอาการเหล่านี้ไว้ในขวดเดียวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเถาเอ็นอ่อน เถาวัลย์เปรียงกำแพง7ชั้นนะคะ ทั้งหมดรวบรวมมาอยู่ในกระปุกนี้กระปุกเดียวแล้วนะคะ คุณพี่คุณป้าไม่ต้องเข้าป่าให้เจองูเงี้ยวเขี้ยวขออันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ฟังดีๆนะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะสำหรับลูกค้า 50 ท่านแรกค่ะ รับไปเลยค่ะ 3 กระปุกเพียงราคา 990 บาทเท่านั้นค่ะ 990 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่อยากกลับมาปวดหลังอีกแล้ว ฉันเบื่อเหลือเกินกับอาการเหล่านี้ เราก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนกันค่ะ 5 กระปุกนะคะ เพียงราคา 1,650 บาทค่ะ 1,650 บาท แล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่สนใจแบบน้ำนะคะ ทานเพียงนะคะ 1 แก้วตวงก่อนอาหารเช้าเย็นเท่านั้นนะคะ แพ็คหนึ่ง3ขวด 1 แพ็คราคา 370 บาทค่ะ แต่โปรโมชั่นวันนี้สำหรับทุกๆท่านนะคะ 2 แพ็คราคาเพียง 700 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทาง Samunpaikhunsumrit ใจดีมากๆเลยนะคะ ส่งให้ฟรีทุกๆคำสั่งซื้อเลยนะคะสำหรับใครนะที่สนใจแล้วก็อยากจะหายจากอาการเหล่านี้จริงๆ ทรมานใจจริงๆรบกวนการทำงานสามารถสั่งมาได้เลย